สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชอบติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนค่ะสำหรับอีเวนต์นะคะงาน Starlight Award นะคะปี 2024 ของทาง Tencent Video นั้นเพิ่งจะผ่านไปสดๆร้อนๆในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแอดหวานสุดสัปดาห์ก็ดูทั้งซีรีส์ดูทั้งแบบอีเวนต์ feed ไปทุกๆอย่างเลยนะคะแหมนอนดึกค่ะก็เสียงก็จะเป็นเหมือนเป็นหวัดนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วย แต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะมาเรามากลับมาที่งานนี้กันนะคะ Starlight Award ค่ะในงานนี้นะคะก็จะมีแบบคู่หลายๆคู่เลยซึ่งคนไทยก็อาจจะรู้จักกันบางคู่ใช่ไหมคะก็ดูว่าเอ้ยน่ารักนนนี่แต่จริงๆแล้วในการเป็นคู่กันเนี่ยพวกเขาก็ต้องร่วมงานกันนั่นแหละเพื่อนๆค่ะเขามีซีรีส์ร่วมกันค่ะทางด้านของสื่อบันเทิงจีนเขาก็จัดให้มี12คู่นะคะซึ่งสะดุดตามากๆในงานนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะบางคู่เพื่อนๆก็ไม่รู้จักพวกเขาหรอกคู่ที่12นะคะเคมีดีเป็นอันดับที่12คือตู้ไหเทาแล้วก็คุณอู๋ซินค่ะทั้งคู่นี้นะคะก็เป็นเหมือนเป็นพิธีกรด้วยนะคะในงานแล้วก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็มีคุณตู้ไหเทาคุณอู๋ซินแล้วก็มีคุณเทิงหวังคุณเถียนฟังนะคะคือชุดของพิธีกรเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากสื่อบันเทิงของจีนเป็นอย่างมากเลยค่ะมีทั้งอารมณ์ขันมีทั้งแบบคือแน่นน่ะข้อมูลแน่นมากๆนะคะเกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวของดาราทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะก็เลยทำให้งานดูว่ามีบรรยากาศที่สนุกแล้วก็เป็นกันเองมากๆแล้วก็ทำให้แบบเป็นที่จับตามองด้วยนะคะมาที่คู่ที่มีเคมีดีอันดับที่11นะคะซึ่งอันนี้เป็นการจัดของทางสื่อมวลชนของจีนที่เข้าไปร่วมอยู่ในงานนี้นะคะนั่นก็คือคุณหลี่มู่เฉินกับคุณเย่เฉิงกุ้ยค่ะก็นี่ก็แสดงละครด้วยกันนะคะแล้วก็ควงคู่กันมาแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะสำหรับทั้งคู่เลยก็สะดุดตามากๆคือรางวัลที่พวกเขาได้กันก็ได้มาจากจีนคอสตูมโบราณนะคะเรื่องหนึ่งต่อมาค่ะอันดับที่11คู่นี้คนไทยรู้จักนะคะมีเคมีดีเป็นอันดับที่11ตามการจัดของสื่อบันเทิงจีนซึ่งอยู่ในงาน Starlight Award ใน 2024 นี้คือคุณจางว่านอี้กับน้องเหรินหมิ่นนั่นเองนะคะทั้งคู่ก็มาเดินพรมแดงด้วยกันค่ะก็มาจากงานละครอีกเช่นเดียวกันนะคะ The Rise of Ning นั่นเองนะคะคะแนนบนโต๊ะป่านนะคะได้ 5.8 เท่านั้นถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเรียกได้ว่าระดับ 5.8 บนโต๊ะป่านก็คืออยู่ในระดับปานกลางนะคะซึ่ง มันยังไงดีสำหรับเรื่องนี้นะคะเคมีบางกลุ่มของ ของทางกลุ่มของ netizen จีนก็บอกว่าคู่นี้เคมีดี แต่บางกลุ่มก็บอกว่าเคมีไม่ดีเลยเมื่อเทียบกับทางเรื่องซ่อนรักชายาลับ ก็คือคุณจางว่านอี้มีผลงาน on air ในปีเดียวกัน 3 เรื่องเพื่อนๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ การที่จะเดินพรมแดงกับดาราที่เป็นนางเอกคนไหนเนี่ยก็เลยมันต้องมีกลุ่มที่รู้สึกว่าคิดตรงกันข้ามอยู่นะคะแต่ว่าสื่อบันเทิงจีนก็จัดให้เป็นคู่เคมีลำดับที่ 10 ค่ะ คู่เคมีนะคะ ซึ่งมีเคมีมากขึ้นมาในลำดับที่ 9 คือคุณเหลินเจียหลุนแล้วก็หลี่หลันตี้นั่นเอง คู่นี้ก็มีละครจีน costume โบราณร่วมกันนะคะ ทานทารารักนิรันดร์นั่นเองค่ะ ก็มานะคะ ซึ่งคุณหลี่หลันตี้นั้นเธอหุ่นดีขึ้นเนาะเธอลดน้ำหนักเธอลดน้ำหนักนะคะ ส่วนสำหรับคุณเหลินเจียหลุนเองนะคะ นักข่าวก็บอกว่าเริ่มจะผอมเกินไปแล้ว ดูว่าแบบพลังน้อยลง <laughs> มีการแบบเป็นห่วงนะคะ ว่าคุณเหลินเจียหลุนนั้นแบบมีพลังน้อยลงก็เป็นคำแซวๆของสื่อบันเทิงจีนค่ะ ต่อมานะคะ เคมีคู่ที่ 8 นะคะ อันดับที่ 8 ก็คือคุณหวังอันวี่มากับคุณหลิวห้าวฉุนนั่นเองสองคู่นี้สองคนนี้มีผลงานร่วมกันใน Falling in Love นะคะ ซึ่งถ่ายเสร็จสิ้นไปในเดือนสิงหาคมปี 2567 แต่ว่ายังไม่ได้ on air นะ แต่อย่างไรก็ตามในปี 2025 เรื่องนี้จะ on ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะมาเหมือนมาโปรโมทด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยเนาะ คนที่มางานนี้ทุกคนนะคะ คือคนที่ได้มีรายชื่อรับรางวัลแหละเดี๋ยวหวานแนะนำเรื่องนี้ค่ะ Falling in Love เป็นเรื่องราวของสาวหวานสาวเท่นะคะ ชื่อว่าชูจือ แล้วก็พระเอกของพวกเรานะคะ ตัวตึงค่ะ ตัวตึงนะคะ หล่อมากเทพเจ้า เทพเจ้าแบบจีนปัจจุบันเนาะเฉินลู่โจวค่ะ ทีนี้พวกเขาก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่เวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันอารมณ์จะมีความคลุมเครือคลุมเครือนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ คลุมเครือไปคลุมเครือมาก็ยืนยันความสัมพันธ์ว่าพวกเขานั้นรักกันนะคะ แบบไม่คลุมเครืออีกต่อไป เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดูได้สบายๆโรแมนติกหวานๆนะคะ รอดูกันได้ในปี 2025 ค่ะคู่เคมีนะคะ อันดับที่ 7 นะคะ ก็คือเจ้าจินไม้แล้วก็ซงเหวยหลงค่ะ เข้ามาด้วยกันนะคะ เป็นทีมงานจากเรื่องThe Sun is Like Me นะคะสำหรับเรื่องนี้จำชื่อละครไม่ได้แต่ชื่อนิยายมันคือชื่อที่หวานบอกไปเนี่ยแหละค่ะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะ ของกระบวนการเติบโตของนักศึกษาหญิงนะคะ นางเอกค่ะเนี่ยซีกวงนะคะ รับบทโดยเจ้าจินไม้นี่แหละ ก็หวานๆเนาะขณะที่เดินออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้าสู่สังคมของการทำงานนะคะ ก็มีเป้าหมายทางอาชีพที่ชัดเจนค่ะ ก็นางเอกของเรามุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเลยนะคะ แล้วก็ในขณะที่เดินทางไปตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยก็มีพระเอกร่วมทางไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เติบโตไปด้วยการตระหนักถึงความฝัน แล้วก็เรื่องนี้เป็นแนวแบบแรงบันดาลใจนะคะ สวยแล้วก็หล่อทั้งคู่เลยนะคะ คุณซ่งเวยหลงนั้นนะคะ ก็ผอมลงเนาะดูว่าผอมลงแล้วก็ดู ดูว่าแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นน้องเจ้าจินไม้ในงานนี้นะคะออร่ากระจ่างใสมากเลยนะคะสวยขึ้นมากๆเลยแล้วก็แต่งหน้าเป็นสไตล์ที่หวานชอบด้วยออกแนวนูดนูดแล้วก็มาเน้นที่ริมฝีปากนะคะสวยมากเลยนะคะสวยหวานแล้วก็โตเป็นสาวสุดๆเลยค่ะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยไหมเพราะว่ามันจะมีภาพถ่ายบางภาพซึ่งก็ดูเหมือนแบบดวงตาของน้องเนาะค่อนข้างจะดูเหนื่อยๆนะคะก็อย่างว่าแหละดาราจีนถ่ายทำงานกันเยอะมากๆเลยค่ะมาที่คู่เคมีที่แบบโอ้โหแข็งแกร่งขึ้นมาอีกนะคะอันดับที่6ค่ะเฉินตูหลิงแล้วก็คุณซินหวินไล่นะคะ2025 สองคนนี้มาแน่ๆนะคะหวานว่าเฉินตูหลิงมาถ้าบทละครเลิศนะคะสำหรับเรื่องThe Glory ค่ะมาแน่ๆ เรื่องนี้มันอะเรื่องนี้สนุกนะคะนางเอกเราสู้คนโคตรๆเลยค่ะก็พระเอกของเราก็ spoil นางเอกสุดๆเช่นเดียวกันนะคะท่านอ๋องกับเด็กผู้หญิงลูกขุนนางธรรมดาซึ่งไม่เป็นที่โปรดปรานของครอบครัวนะคะก็รอดูกันได้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะมีการ on air แน่ๆในปี 2025 ค่ะถือว่าเป็นคู่เคมีอีกคู่หนึ่งนะคะเดินพรมแดงเฉินตูหลิงนะคะก็เดินพรมแดงค่ะแดงไม่ใช่แดนนะคะเฉินตูหลิงงดงามมากเลยนะคะเธอปีนี้เธอเลือกเสื้อผ้าได้สวยนะคะแล้วก็แต่งหน้าดูพอเหมาะพอเจาะนะคะดูแล้วแบบลงตัวทุกอย่างค่ะซินอินไล่ก็ดูแบบเป็นแมนๆเนาะผู้ชายผู้ชายนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงเท่อยู่เพราะว่าชินอินไล่ก็สูงอยู่นะคะมาที่คู่เคมีอันดับที่5ซึ่งอันนี้เป็นการจัดโดยสื่อมวลชนของจีนซึ่งอยู่ในงานนี้นะคะคู่ที่5ค่ะนั่นก็คือหวังอันวี่กับคุณหวังวี่เหวินนะคะหวังอันวี่และหวังอี้เหวินนั้นนะคะเดินพรมแดงคู่กันเป็นครั้งที่2ค่ะพวกเขานำผลงานนะคะมีซีรีส์ร่วมกันเป็นจีนแนวปัจจุบันนั่นเองก็โปรโมทมาตั้งแต่จริงๆแล้วโปรโมทมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วแอดหวานจำได้แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงนะคะโดนเลื่อนมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ on air เลยนะคะแต่ว่ามีตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วก็ดูแล้วก็มีความโรแมนติกมีความแบบแสบๆน่าดูดีนะคะเพราะฉะนั้นทั้งคู่นี้หล่อแล้วก็สวยค่ะหวังอี้เหวินนะคะก็เป็นคนที่เลือกเสื้อผ้าได้เลือกชุดได้ดีอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็ผิวพรรณเธอก็ออร่ามากๆเลยค่ะส่วนหวังอันวี่นั้นก็หล่ออยู่แล้วนะคะมางานนี้เพื่อนๆสังเกตไหมหวังอันวี่ค่อนข้างจะดวงตาเศร้าๆนิดหนึ่งนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาอาจจะคิดถึงน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะเพื่อนสนิทนะคะเพราะว่าเธอป่วยแล้วก็จริงๆแล้วก็คือผลงานของทั้งคู่เนี่ยอย่างเรื่องไอ้นั่นนะคะเซินอินน่ะก็ยังคงติดอันดับ top chart อยู่นะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆมากๆเลยคือน้องเจ้ารู้ซือเนี่ยสามารถจะพาดารานักแสดงที่แสดงร่วมกันนะคะให้โด่งดังขึ้นมาได้ก็ต้องแบบนั่นแหละก็ต้องมีความคิดถึงกันบ้างแหละนะคะก็ดูดวงตาของหวังอันวี่จะมีความเศร้าๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ้ารู้สึกนะคะเอากลับมานะคะที่อันดับที่5นะคะเคมีแข็งแกร่งมากคือคุณถังเยี่ยนกับคุณเจ้าโหยถิงค่ะคู่นี้นะคะต่างคนต่างก็มีครอบครัวแล้วแต่ว่าพวกเขานั้นแสดงร่วมกันใน ซีรีส์นะคะ A Single Woman ค่ะ รอดูกันได้นะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะ มีการโปรโมทเนาะแต่ว่าพอรูปภาพที่ออกไปอ่ะก็มันก็มีกระแสบนโลกอินเทอร์เน็ตค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์เยอะ เพื่อนๆเห็น คุณเจ้าโยถิงไหมคะ มีหนวดมีเครา มีอะไรมากมาย <laughs> แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าทั้งคู่นี้เจอกันในละครแล้วจะสร้างผลงานออกมาให้เราในรูปแบบของซีรีส์แนวผู้ใหญ่แบบไหนบ้างนะคะ ในพรมแดง บนพรมแดงเนี่ยทั้งคู่ก็ดูดีมากคุณถังเยี่ยนก็ยังหุ่นโคตรจะดีเลยนะคะ ดูแลตัวเองดีมากๆ แล้วก็หน้าตาเหมือนอายุ 20 กว่าๆนิดๆนะคะ ตัวเล็กกระจึ๋งเดียวเองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นคู่ที่ 5 นะคะ มาที่เคมีคู่ที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเมิ่งจืออี้แล้วก็หลี่อินลุยค่ะแหมคู่นี้นะคะ ก็ได้รับกระแสเหมือนแบบว่าเขามาจูงมือกันมางานวิวาห์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าชุดอะไรทุกอย่างก็เข้ากันได้ดีแล้วก็สีอ่อนๆแล้วแถมแต่ละคนหน้าตาหวานๆนะคะหลี่อินลุยก็ผู้ชายหน้าหวาน เมิ่งจืออี้ก็ผู้หญิงหน้าหวานนะคะ เหมือนพวกเขาแบบโอ้โห ถ้ามีแหวนแต่งงานคุกเข่าได้เลยเรื่องนี้จบ <laughs> จบที่งาน Starlight Award เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าแต่คู่นี้ก็ นักข่าวเขาก็บอกว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่แสดงมากกว่า ไม่ใช่คู่ที่แบบมีความเขาเรียกว่ามีความ spark กันแบบชายหญิงอะไรแบบนี้ค่ะ คือสื่อบันเทิงเขาก็สังเกตอะเนาะมาที่อันดับ 3 กันบ้างนะคะ คู่เคมีที่แข็งแกร่งมากๆก็คือหวังเฮอร์ตี้แล้วก็เถียนซีเหวยค่ะ คู่นี้ค่อนข้างสนิทกันเนาะอย่างการถ่ายรูปเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างจะใกล้ชิดนะคะ ก็จะมีอย่างภาพที่เถียนซีเหวยแบบยกมือไปแบบคล้องคอของหวังเฮอร์ตี้นะคะแล้วก็แบบถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยก็คือต้องสนิทกันในระดับหนึ่งนะถึงจะแบบจะถ่ายรูปในลักษณะนี้ได้นะคะแล้วก็พอภาพนั้นออกไปเนาะภาพในงานออกไปเนี่ยก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์การพูดคุยกันเยอะมากๆเป็นที่ถกเถียงกันบนโลกอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ก็มีเยอะๆกลุ่มหลายๆกลุ่มก็บอกว่าดีๆแบบใช่ชอบกันใช่ไหมอะไรแบบนี้แหมเขากำลังมีซีรีส์ on air ด้วยกันอยู่เพื่อนๆค่ะพูดยากนะคะ คือกลุ่มดารานักแสดงส่วนใหญ่เขาก็มีความสนิทกันอย่างน้อยความเป็นเพื่อนมันต้องมีให้กันอยู่แล้วนะคะ บวกขึ้นมาก็คือจะสนิทมากสนิทน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งตาเฟิงก็ไปดูพวกเขากันได้นะคะ ทีนี้มาดูคู่เคมีแข็งแกร่งโคตรๆอันดับที่ 2 แล้วนะคะ เรากำลังเข้าสู่อันดับที่ 2 และอันดับที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 2 นั้นนะคะ สื่อมวลชนของจีนโหวตให้นะคะ คุณวีซูซินนะคะกับคุณติ่งวีซีนั่นเองค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะคะ คู่นี้คือพวกเขาร่วมงานกันมา 2 ครั้ง แล้วก็ 2 ครั้งนะคะ2เรื่องนี้สร้างไวรัลแล้วก็สร้างเรตติ้งที่ดีให้กับทั้งคู่มากๆเลยนะคะโดยเฉพาะน้องติงวีซีนะคะปีนี้ถือว่าเป็นผู้แบบขึ้นมาเลยอ่ะดีใจกับน้องมากคือน้องได้รับรางวัลแล้วก็มีถึงขั้นแบบน้ำตาหยดกันเลยทีเดียวกับความปลาบปลื้มนี้นะคะก็ดารานักแสดงเขาก็มีความกดดันเป็นของตัวเองนะคะก็ดีใจกับน้องติงอี้ซีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป็นคู่ขวัญเรียกได้ว่าเป็นคู่ขวัญนะคะคู่ขวัญรุ่นเล็กกันละกันเดี๋ยวไปเจอคู่ขวัญรุ่นใหญ่ซึ่งก็เจอกันมา2เรื่องเช่นเดียวกันสำหรับซีรีส์นะคะแล้วก็พากันโด่งดังทั้งคู่เลยค่ะแล้วน้องติงวีซีนั้นน่ารักมากเลยนะคะด้วยความที่ตัวเองก็เห็นว่าอีซูซินใส่กระโปรงซึ่งค่อนข้างจะมี ปลายหางปลาซึ่งมันยาวละพื้นนะคะเวลาเดินก็เดินยากค่ะน้องเขาก็เลยเดินเดินกึ่งวิ่งนะคะไปรอรับวีซูซินลงมาจากเวทีนะคะซึ่งณจุดนี้เป็นความแบบต้องชื่นชมเพื่อนๆค่ะนี่มันวงการบันเทิงนะคะแล้วนี่มันฮอทั้งฮอมีคนอยู่กี่ร้อยคนดารามีทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็มีสื่อบันเทิงอีกนะคะ แล้วก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งพอสมควรค่ะแล้วก็ต้องเป็นติงวีซีนะคะที่สามารถจะทำได้เนาะเราก็ต้องมองว่าติงวีซีนี่ก็ไม่ได้อยู่ในสังกัดที่จะต้องให้ใครมาดูแลอย่างเคร่งครัดนะคะน้องเขาค่อนข้างดูแลตัวเองแล้วก็เราจะได้เห็นน้องเขาแบบเป็นดาราที่ยังไปขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นอะไรรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะคือเดินทางแบบรถเมล์บ้างอะไรบ้างน้องเขาค่อนข้างติดทีเดียวค่ะก็ชื่นชมมากเลยนะคะ ติงอีซีนายแน่มากนะคะก็วิ่งไปรอรับนะคะอีซูซินลงมาจากเวทีซึ่งอีซูซินเองพวกเราก็สังเกตเห็นได้นะว่าก็อุ๊ยตกใจเหมือนกันเพราะว่าก็มีความแบบประหลาดใจเนาะถึงขั้นแบบอ้าปากกว้างเลยตอนที่เห็นติงอีซีมารออยู่ที่ตรงขั้นบันไดนะคะถือได้ว่าเป็นมิตรภาพดีๆนะคะแล้วก็มีการถ่าย react ให้แบบดูเยอะแยะมากมายไปหมดเลยรุ่นใหญ่เขาก็จะค่อยๆยิ้มนะคะอุ้ยแต่แล้วเด็กๆมันทำอะไรกัน <laughs> ก็ยิ้มๆแล้วก็แบบ สำหรับรุ่นเล็กๆนะคะอย่างหวังชิงเย่โอ้โหค่ะบอกมาเลยจัดเต็มห้อยแบบประมาณว่าไหนเล่ามาซิมีอะไรอะไรเงี้ยนะคะพวกเราก็ได้ดูกันแล้วก็เต็มฟีดไปหมดเลยนะคะก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้มาอันดับหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคู่ที่แบบได้รับการโหวตมากที่สุดเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็นคุณเจ้าลี่อิงนะคะกับคุณหลินเกิงซินใช่ไหมไม่ใช่นะคะอันดับหนึ่งนะคะที่ทางด้านของสื่อมวลชนของจีนโหวตให้ก็คือคุณจางลั่วอินกับคุณหลี่ซินนั่นเองค่ะคู่นี้เป็นคู่ขวัญจากละครเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะซีซั่นที่2ค่ะแล้วก็2คนนี้นะคะก็เจอกันมาแล้วในส่วนของซีซั่นที่1แล้วก็มาเจอกันในซีซั่นที่2ด้วยนะคะก็เป็นซีรีส์2เรื่องด้วยใช่ไหมล่ะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ยังคงคือมันติดอันดับอยู่แล้วเพราะว่าคนรอมา5ปีนะคะยังไงยังไงก็ต้องเป็นอะไรที่คาดหวังที่คนจะได้ดูแล้วก็ไม่รู้ว่าอีก3ปีจริงหรือเปล่าที่พวกเราจะได้ดู ในซีซั่นที่ 3 ซึ่งก็ขอให้มันจบเถอะนะคะ <laughs> ก็ไม่อย่างนั้นคงแย่แน่ๆเลยนะคะ ให้รอไปจนกว่าจะจบแบบแล้วมันไม่จบสักทีเราต้องรอทีละ 3 ปี 5 ปีอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอสำหรับคนดูนะคะ แล้วก็พระเอกนางเอกเขาก็มีความชราภาพเขาจะไปไหนจะทำอะไรก็จะได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆบ้างนะคะ นี่ก็เป็น 12 อันดับนะคะ ความแข็งแกร่งของคู่เคมีพรมแดงนะคะ ที่เดินเข้ามาที่อยู่ในงานของ Starlight Award นะคะ เป็นการจัดโดยกลุ่มของสื่อมวลชนซึ่งอยู่ในงานนะคะทีนี้นะคะเรามาพูดถึงกรณีนะคะการที่มันเกิดขึ้นจากการไปรอรับอีซูซินของติงวีซีกันต่ออีกนิดหนึ่งดีกว่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องราวดีๆของมิตรภาพด้วย แล้วก็แบบกระโปรงมันก็ยาวจริงๆ แล้วมันก็เดินยากลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องติงวีซีได้คะแนน100เต็ม100เลย ทีนี้มีคนมาสังเกตนะคะ ใบหน้าของคุณดีแลนหวังเพื่อนๆ คือในขณะที่เกิดขึ้นน่ะในฉากนี้ที่เกิดขึ้นนะคะต้องขอบคุณช่างกล้องเนาะแล้วก็เหล่าบรรดากล้องทั้งหลายนะคะ ซึ่งมีอยู่ทุกมุมมองของเวทีแล้วก็ด้านล่างที่แบบเหล่าบรรดาศิลปินเขานั่งกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นโอ้โหแต่ละคน reaction เป็นยังไงเนี่ยก็จะเห็นหมดเลยนะคะ ซึ่งหน้าของคุณดีแลนหวังเนี่ยก็จะมีนักข่าวแซวว่าทำไมตึงจังเลย ฉากที่ได้เห็นแบบติงวีซีไปรับอีซูซินนะคะ ซึ่งก็มีชาวคลับแฟนคลับชาวไทยก็จะบอกว่าอ๋องานเยอะเดินเดินหลายงาน <laughs> วิ่งหลายงานก็เลยรู้สึกเหนื่อยกำลังง่วงอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้สำหรับคุณดีแลนหวังใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเหล่าบรรดานักข่าวก็พูดถึงเรื่องนี้ก็แซวๆไปว่าดูหน้าตาตึงๆนะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าบรรดา netizen ของจีนนะคะเขาก็ยังขึ้นมาแบบในบนโลกอินเทอร์เน็ตนะก็คือแบบพิมพ์โน่นนี่ประมาณว่าคนเดียวที่มีสีหน้าเฉยเมยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเหมือนความสับสนงุนงงเล็กน้อยอยู่ในดวงตาของเขานั่นก็คือหวังเฮอร์ตี้ดีแลนหวังนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าในตอนนั้นอันนี้คือหวานอ่านในส่วนของคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ แล้วก็เขาสรุปมาบน Sohu Entertainment ค่ะว่าอาจจะเป็นว่าในตอนนั้นเนี่ยหวังเฮอร์ตี้นะกำลังคิดว่าคนที่จะต้องไปยืนอยู่ข้างๆอี้ซูซินนั้นจะต้องเป็นเขามากกว่า ไม่ใช่ติงอี้ซีโอ้ยแต่ละแต่งนิยายได้เลย <laughs> โอ้นะคะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาคนจีน เพราะว่ามันมีกลุ่มใหญ่ๆเลยที่เขาต่อเรือมาใช่ไหมคะ จากของรักของข้านะคะ เคมีดีมากเลยนั่นก็เป็นดีแลนหวังเป็นพระเอกเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ของปี 2024 ไง มันเป็นเรื่องที่ทำให้แบบขึ้นมาดังได้นั่นก็คือทั้งสองคนเลยจับมือกันดังเลยนะคะสำหรับดีแลนหวังกับอีซูซินค่ะจากของรักของข้านะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในงาน Starlight Award เนี่ยค่ะก็ยังมีฉากที่แหมเรียกว่าฉาก มันก็ยังมีช่วงที่แบบวีซูซินกับทางด้านของติงวีซีนั้นเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบกันนะคะตาม ตามที่อยู่บนเวทีตอนนั้นน่ะที่มีการแบบให้ร้องเพลงให้กันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทุกคนก็จะ pan เหมือนกับมีกล้อง pan ไปที่หน้าของดีแลนหวังอะไรประมาณนี้ก็ยิ่งบอกว่าหน้าก็เฉยเมยอยู่ตลอดเวลาหน้าเฉยเมย หน้าเฉยเมยอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าเอาจริงๆนะสำหรับความคิดเห็นของหวานนะคะ หวานอยากจะพูดนิดนึงหวานว่าน้องติงอี้ซีกับอี้ซูซินเนี่ยเขาไม่ได้แบบมีความรักแบบผู้ชายผู้หญิงหรอก แต่ว่านะคะเราต้องมามองว่าน้องติงอี้ซีเนี่ยน้องพยายามมาอย่างน้อยเนี่ย3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีปีเนี่ยที่แบบผลงานของน้องทั้ง2เรื่องเลยเป็นจีน costume โบราณก็มีคนพูดถึงมากๆ แล้วก็มาปลายปีนะคะ ก็แบบเนี้ยเรื่องที่2ของเขาในปี 2024 คือบึมมากเลยนะคะ คือน้องติงวี่ซีเนี่ยคือรู้สึกแบบคือมันตื้นตันใจนะคะ แล้วก็แบบสนิทกับอีซูซินด้วยเพราะว่าเป็น2เรื่องที่2ที่เขาแสดงคู่แล้วนะคะ เขาอะรู้สึกขอบคุณนะคะสำหรับการแบบอุทิศตนของอีซูซิน ซึ่งเป็นนางเอกนะคะ เป็นเหมือนหุ้นส่วนของเขาในละครเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งแบบว่าจับมือแล้วทำให้เขาแบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คือมันเป็นเหมือนความปลื้มอะเพื่อนๆค่ะปลื้มแบบ ปลื้มใจแล้วก็รู้สึกแบบเนี่ยแหละ คือเขาไม่ต้องสนศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้ เพราะปกติแล้วการที่จะต้องออกไปนะคะ ไปรับแบบอย่างเงี้ยลงจากเวทีโดยที่แบบไม่ต้องไปก็ได้อะไรประมาณนี้มันจะเป็น Talk of the Town อยู่แล้ว แล้วก็จะทำให้คนอื่นมองเขาอาจจะมองไม่ดีก็ได้ว่าชอบอีซูซินอยู่หรือเปล่าชอบแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยแอดวานก็ยังเชื่อมั่นว่าน้องติงอี้ซีนั้นก็คือเหมือนกับแบบคอยดูแลน้องอีซูซินในฐานะที่แบบรู้สึกขอบคุณนะคะอีซูซินมากๆที่ทำให้เขานั้นมีวันนี้ไม่แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งโกรธหวานอย่าเพิ่งเข้าใจว่าน้องติงอี้ซีไม่มีความสามารถไม่ใช่ แต่ว่าหมายความว่าก็คือจับมือกันมาไงจับมือกันมาแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ แล้วก็อีซูซินเองนะคะก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักนะคะ ก็แบบมีมิตรภาพดีๆ อย่างน้อยก็สนิทกันอยู่แล้วเขาสนิทกันมากกลุ่มนี้นะคะ ก็ไม่ได้แสดงหน้าตาที่ต้องมีความลำบากใจ หน้าตาที่มีความสับสนไม่สบายใจอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ก็ยินดีที่แบบว่าเอื้อมมือไปจับมือของติงวีซีแล้วก็เดินลงมา ก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยดีนะคะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้เป็นแบบคนที่มีพลังแล้วก็มีน้ำใจสูงแล้วกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเนาะติงอี้ซีไม่กลัวว่าจะมีข่าวกับอี้ซูซินนะคะ แต่ว่าอย่างดีแลนหวังเนี่ยอาจจะกลัวว่าอี้ซูซินนั้นจะเกี่ยวข้องกับเขา ซึ่งมันอาจจะนี่เป็นช่องว่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของวงการบันเทิง เข้าใจได้เข้าใจได้ก็เห็นได้ว่างานในปีนี้นะคะ มีไฮไลท์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ รวบรวมดารายอดนิยมมากมายมานะคะ เยอะมากๆในส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของหัวข้อ แล้วก็ topic ใหม่ๆ อีกหลายๆด้านด้วย แหมทำให้พวกเรานะคะได้เห็นถึงปฏิกิริยาหลายอย่างเลยนะคะ ก็ต้องอีกทีหนึ่งชื่นชมเหล่าบรรดาสื่อมวลชนด้วย แล้วก็การตั้งกล้องทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ การจัดงานมีความแบบใช้เทคโนโลยีที่สูงมาก มีความโดดเด่นมากๆเลยภาพก็ชัดมากๆอีกด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่านะคะด้วยความที่กล้องมีถี่ยิบค่ะ ก็การเขาเรียกว่าอะไรปฏิกิริยานะคะของคุณหลินเกิงซินอะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบดูแลแล้วก็คอยเหล่ๆมองคุณเจ้าลี่อิงอะไรแบบนี้ก็เป็นอะไร ที่ทุกคนเห็นน่ะไม่ใช่เฉพาะในงานนะคะ พวกเราอยู่นอกงานพวกเราเห็นได้มากกว่า เพราะว่ากล้องมันก็แพนไปเยอะมันหลายทางอยู่นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็กลายเป็น Talk of the Town ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าทั้งคู่เขาก็รุ่นใหญ่แล้วนะเพื่อนๆ คือก็มีหลายท่านนะคะ พยายามจะเข้ามาแบบคอมเมนต์แบบ shot feel คนอื่นๆเขา คือคนอื่นๆเขากำลังมีความสุขกับเคมีของคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซิน แล้วก็การได้พบปะพูดคุยกันของพวกเขาใช่ไหมก็จะมีหลายๆท่านเนาะก็จะมา shot feel ประมาณว่าเฮ้ยผู้ชายน่ะมีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะแล้วก็แบบลี่อิงไม่สนใจหรอกเธอก็มีลูกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้อาจจะกลับไปคืนดีกับสามีก็ได้ใจเย็นนิดหนึ่งนะคะ อันนี้พวกเราดูจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากงานนะคะ ภาพที่มันบ่งบอกออกมาค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ พวกเราแค่แบบเอ้ย มันมีอะไรคลุมเครือในกอไผ่หรือเปล่านะคะ อย่างอาการของเฮียของพวกเราเนี้ยเฮียเกิงซินอะไรเงี้ยค่ะ หวานว่านะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเขาก็แคร์แล้วก็แบบเอาง่ายๆสถานะไหนเขาก็แคร์เจ้าลี่อิงมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็คนเรามันต้องอัปเดตนะเพื่อนๆ ต้องดูด้วยว่าไอ้ข่าวของแฟนของหลินเกิงซินน่ะมันมีในปีไหนอะสมมติมันมีตั้งแต่ปี 2023 ต้นปีเนี่ยมันอาจจะหายไปแล้วคือมันต้องอัปเดตนะคะเขาเลิกกันไปแล้ว ก็จะมีอะไรตอนนี้โสดอยู่ แล้วก็สิ่งที่เราเคยพูดกันไว้มันก็ยังคงเป็นจริง เพราะว่า คุณหลินเกิงซินเนี่ยคือเท่าที่ผ่านมาเขามีแฟนอยู่เพียง1คนที่คบได้นานที่สุดประมาณ 3-4 ปีนะคะ นอกนั้นคือเร็วมากเพื่อนๆมาเร็วไปเร็วค่ะ คนเรามันก็ต้องมีการอัปเดตนะเพื่อนๆเรื่องราวมันเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะคะต่อมานะคะในส่วนของคู่ของหลี่อินลุยแล้วก็เมิ่งจื่ออี้นั้นนะคะ พวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยเนาะมิตรภาพดีนะคะ พวกเขาค่อนข้างจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แล้วก็มันจะมีช่วงที่แบบว่าอะไรนะทางหลี่อินลุยนั้นขอให้ทางพนักงานคือผู้ช่วยของคุณเมิ่งจื่ออี้นั้นช่วยในเรื่องการจัดกระดุมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็คือพวกเขาก็สนิทกันทั้งหมดเนาะทั้งผู้ดูแลด้วยแล้วก็ตัวของดาราเองด้วยนะคะ พวกเรานะคะก็ได้เห็นมิตรภาพดีๆในวงการบันเทิงจีนนะคะ ก็ถือได้ว่าพวกเราก็อิ่มเอมกันไปแล้วก็ถ้ามีอะไรแบบอัปเดตอะไรเงี้ยพวกเราก็พร้อม พร้อมที่จะรับรู้ข่าวสารอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ยังมีงานนะคะ อีกประมาณ 2 งานให้พวกเราได้รอติดตามชมปฏิกิริยาของดาราแล้วก็บรรยากาศของงานกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ